เงาจากฝั่งเขา เรื่องที่สี่อันนี้เราก็จะกระโดดข้ามไปเลยนะครับไปอยู่เกาหลีเหมือนเดิม
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องของกลุ่มเพื่อนมหาวิทยาลัยสี่คนนะครับที่ได้ไปเที่ยวที่พักผ่อน ในเขตหมู่บ้านซองนำในเขตคังวอน
อืม
จะมีสี่คนชื่อจีอึน ฮานึนยองอูและซูบิน หมู่บ้านเนี้ยตั้งอยู่กลางเขาสูงมีบ้านพักให้เช่าแค่สองหลัง แล้วบนเขาไม่มีสัญญาณ ซึ่งการที่จะไปเนี่ยก็คือต้องเดินทางแล้วก็ไปพักที่ตีนเขาก่อน แล้วในวันถัดไปอ่ะค่อยขึ้นเดินขึ้นเขากันไปพัก บนเขาอีกคืนหนึ่ง
อืม
ซึ่งในตอนที่ทั้งสี่คนเนี่ยเดินทางไป เขาก็มีคนขับรถให้เช่ามา ก็นั่งรถไปแต่คนขับเนี่ยบอกว่าพอไปถึงอ่ะ อย่าเดินขึ้นเขาทางตะวันออกตอนเช้าหลังฝนตก เพราะเขาบอกว่าเพราะเงาคุณน่ะอาจจะขึ้นไปก่อนตัวคุณเอง ซึ่งทุกคนฟังก็รู้สึกงงกับการที่คนขับพูดแต่ก็แบบว่า ก็ไม่ได้คิดอะไรยังรู้สึกงงกับการที่เขาพูดอยู่ว่ามันแปลว่าอะไรวะ พอไปถึงที่ตีนเขาก็อ่ะนอนพักโน่นนี่นั่น ในเช้าตรู่ของวันที่สอง คืนนั้นเนี่ย ในคืนแรกที่เข้าไปถึงอ่ะฝนตกหนักทั้งคืน พอเช้ามาเนี่ยฝนก็หยุดตกละ คุณจีอึนเนี่ยตื่นมาแล้วก็เห็นแสงอาทิตย์ แรกส่องผ่านม่านหมอกเข้ามาเธอลุกขึ้นมาเดินเล่นหน้าบ้านพักแล้วก็หันไปเห็นบางสิ่งบนเขา เธอบอกว่า สิ่งที่เห็นเนี่ยมีเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่เงียบๆไกลๆบนทางเดินเนี่ยเรียบเป็นสันเขาแต่เห็นเป็นเงา แต่ดูจากท่าทางเนี่ยเธอบอกว่ามันคล้ายตัวเขามาก ถ้ายืนไหล่ตกผมยาวคือเงาของตัวเองเลยที่เขาได้เห็นเวลาแบบเดินในชีวิตประจำวันเนี่ย เธอก็รู้สึกสงสัยแล้วแต่ก็ไม่ได้อะไร ก็เดินเข้าที่พัก ในเช้าวันที่ของวันที่สองก็คือหลังจากที่ ม่านหมอกมันหายหมดแล้วตอนช่วงสายๆทั้งสี่คนก็เดินขึ้นเขาไปด้วยกัน แล้วเมื่อเดินไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยคุณซูบินก็หยุดเดินทันที ทุกคนก็เลยหันไปหาเธอและถามว่าเกิดอะไรขึ้น คุณซูบินบอกว่าเธอเงิน เธอเนี่ยเห็นเงาของตัวเอง อยู่ด้านหลัง
อืม
ทั้งที่แดดส่องมาจากด้านหลังแล้ว
อืม
ก็คือแดดส่องมาปกติแดดส่องใส่หลังเราเราก็ต้องเห็นเงาเราอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
อ่า
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเธอบอกว่า
ใช่
เธอไม่เห็นเงาตัวเองอยู่ด้านหน้า แต่เธอมองแค่ตรงขาเธอเห็นเงาเธออยู่ด้านหลัง
เฮีย
อืม
แล้วคุณซูบินเนี่ยกำลังจะหันไปมองเงานั้นว่าเอ้ยมันเป็นยังไงทำไมมันถึงไปอยู่ด้านนั้น เพื่อนของเขาคุณยองอูก็เลยคว้าแขนเธอไว้ทัน บอกว่าอย่าหัน เธอไม่ได้ขึ้นเขามาแค่คนเดียวเธอขึ้นเขามากับพวกเราอย่าหันไปดู ถ้าเธอเห็นเงาอยู่ข้างหน้า แต่ไม่ได้ขึ้นมาพร้อมกันแสดงว่ามันกำลังเรียกให้เธอกลับลงไป นี่คือสิ่งที่คุณยองอูพูด
อืม
และอันเนี้ยก็คือก่อนที่เขาจะขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่า มีชาวบ้านน่ะได้เล่าตำนานเกี่ยวกับเขาลูกนี้ไว้ เขาบอกว่าบนเขาลูกเนี้ยทางเดินโบราณชื่อ กึมบานกิว ในอดีตเคยมีผู้หญิงสาวคนหนึ่ง ในหมู่บ้านเนี้ยถูกขังไว้บนเขาเพราะว่า เขาคนในหมู่บ้านเนี่ยบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนบ้า ก็เลยขังเธอไว้บนเขา แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เดินวนอยู่บนเขาอ่ะทุกวัน ฝนตกแดดออกก็ยังจะเดินอยู่ จนสุดท้ายอ่ะ คนในหมู่บ้านก็ไม่เห็นผู้หญิงคนนี้อีกเลย แล้วพอหายไปสักพักสิ่งที่เกิดขึ้นขึ้นมาแทนก็คือ ทุกคนเห็นเงาของเธอ ปรากฏอยู่ในยามเช้าหลังฝนตกทุกวัน เช้าไหนที่ฝนตก
อืม
พอหลังฝนตกปั๊บก็จะเห็นเงาเธอในทุกๆเช้า
อืม
แล้วเขาบอกว่า พอเกิดเหตุการณ์เนี้ย หลังจากนั้นน่ะ ก็เริ่มมีคนในหมู่บ้านน่ะเห็นเงาตัวเองอยู่บนเขาเหมือนกัน
อืม
แต่พอทุกคนที่ได้เห็นเงาตัวเองแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วอ่ะคนคนนั้นจะหายไปในวันรุ่งขึ้น อันนี้คือตำนานที่เขาเล่าให้ เด็กมหาลัย4คนนี้ฟัง ทุกคนอ่ะก็ขึ้นไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากที่ขึ้นไปเที่ยวบนเขาก็คือหลังจากเรื่องนี้ก็คือไม่มีอะไรแล้ว สุดท้ายเนี่ย ในตอนที่พวกเขากลับลงมา มีอยู่4คน พอกลับลงมาเนี่ยวันกลับดันกลับแค่3คน
อ้าว
พอกลับลงมา3 คนชาวบ้านก็เลยถามว่าอ้าวแล้วผู้หญิงอีกคนนึงล่ะคุณฮานึงก็พูดว่าคุณจีอึนตื่นเช้าที่สุดเขาก็เลยลงมาก่อนแล้วค่ะชาวบ้านตอบกลับเมื่อเช้าอ่ะไม่มีใครเดินลงมาเลยนะ
4 กับ 3
ทุกคนก็เลยแบบเพื่อนๆอีก3คนก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้ว เพราะว่าในตอนเช้าของวันสุดท้ายที่เราจะกลับกันเนี่ย
อืม
คุณจีอึนบอกว่าจะกลับลงมาก่อน
อืม
ทุกคนก็เลย ไปรวมกันที่บ้านบ้านหนึ่งก็คือมันเป็นร้านเหมือนร้านของชำที่เขาติดกล้องวงจรปิดไว้หน้าบ้าน
อ่า
ก็คือมันเป็นทางที่แบบต้องผ่านอ่ะ
อ๋อ
คือถ้าลงจากเขาต้องผ่านร้านนี้
อืมอืม
ก็เลยไปดูที่ร้านสะดวกซื้อร้านนั้น
อืม
สุดท้ายแล้วไม่มีภาพของคุณจีอึนเดินลงมาจากเขาเลย ใช่
แต่อยู่ตรงไหนไม่รู้
ก็คือหลังจากนั้นก็คือไม่มีใครเห็นคุณจีอึนอีกเลย คุณจีอึนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย คุณยองอูหลังจากที่กลับมาแล้วก็เลย เขาอะเป็นคนเดียวที่เอากล้องฟิล์มไปด้วย แล้วก็จะถ่ายตอนไปเที่ยวทั้งหมด
อืม
คุณยองอูก็เลยเลือกที่จะ
อ่า
เอารูปอะมาล้างฟิล์ม เพราะว่าเขาจำได้ว่ารูปที่เขาถ่ายก็จะมีรูปเพื่อนทุกคนรวมถึงคุณจีอึนด้วย แต่คุณยองอูเนี่ยบอกว่า จีอึนน่ะจริงๆแล้วตั้งแต่ขึ้นไปอ่ะเขารู้สึกว่าจีอึนรู้สึกเปลี่ยนไป อยู่ดีๆก็เธอก็เป็นคนที่แบบจากคนร่าเริงสดใสกลับกลายเป็นคนที่เงียบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา เขาก็รู้สึกไม่ดีในตอนนั้นแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้อะไรก็เลยเอารูปเนี่ย มาล้างฟิล์ม คุณยองอูบอกว่ารูปที่ล้างฟิล์มออกมาดูทั้งหมดแล้ว ปรากฏว่ารูปที่มีถ่ายคุณจีอึนเนี่ย รูปเป็นปกติ แต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือ ทุกรูปเนี่ย ไม่มีเงาคุณจีอึน ในรูปเลย
อืม
ทั้งที่แดดส่องพื้นยังไงก็ต้องเห็นเงา แต่ว่าทุกรูปไม่มีเงาคุณจีอึน ทั้งที่ทุกคนก็มีเงาปกติ
อืม
ใช่ เรื่องก็จะจบประมาณนี้ครับ